สวัสดีครับ พบกับ Japan Helaculis EP นี้นะครับ ผมจะมาแนะนำด้วงนะครับ เป็นด้วงคีมนะครับ จากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Cyclommatus metallifer finae นะครับ ตัวนี้นะครับถิ่นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซีย อยู่ที่เกาะ เพเลงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด โดยปกตินะครับ สีธรรมดาของตัวนี้นะครับ จะเป็นสีทองนะครับ อมเขียวๆนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเป็นสี ม่วงอมทองๆนะครับ ซึ่งตัวจริงจะ ดูออกม่วงกว่านี้นะครับ ถ่ายในคลิปไม่ค่อยเห็นนะครับว่าเป็นสีม่วง นี่ครับ สำหรับข้อมูลการเพาะตัวนี้นะครับ คือสามารถใช้แมทเพาะได้เลยนะครับ จะใช้ไม้ผุหรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ในการผสมพันธุ์นะครับ แนะนำให้เลี้ยงรวมกันนะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ คอยสังเกตพฤติกรรมนะครับ ถ้า ตัวผู้นะครับไม่ไล่หนีบตัวเมียนะครับ คือตอนกินนะครับ จะค่อมตัวเมียไว้กินอาหารนะครับ จะค่อมตัวเมียไว้ นั่นแสดงว่าน่าจะ ผสมพันธุ์กันไปแล้วนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ สามารถเลี้ยงรวมทิ้งไว้ได้เลยครับ ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ แล้วก็ย้ายไปใส่ถังเพาะได้เลยนะครับ พอย้ายไปใส่ถังเพาะตัวเมียย้ายไปใส่ถังเพาะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็จะมีหนอนออกมาแล้วนะครับ ประมาณถ้าเราเช็คที่ ถังเพาะถ้าเราเพาะ ถ้ามันไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ อุณหภูมิที่ใช้นะครับ ก็ประมาณ 20-25 องศานะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถ ใช้แมทในการเลี้ยงตัวอ่อนได้นะครับ โดย ก็สามารถใช้เห็ดได้นะครับ แต่ว่า ผลที่ออกมาใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าอยากให้แบบ แตกต่างไปเลยจริงๆ ก็ต้องใช้เห็ดคาวาระนะครับ จะทำให้เห็นฟอร์มที่แตกต่างชัดเจนนะครับ ระหว่างแมทกับ เห็ดคาวาระนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ